เวินเหลียงรู้สึกว่าดูเหมือนทุกครั้งเวลาเผชิญหน้ากับสาวใช้ที่ชื่อหลู่ชุ่ย เขามักจะถูกนางทำให้ตกอยู่ในสถานการณ์กระอักกระอ่วนเสมอ แต่เขากลับเป็นคนชอบดูเรื่องสนุกของผู้อื่น นอกจากนี้เรื่องที่ทำให้คนมีความสุขที่สุด ย่อมไม่พ้นเรื่องอาหารการกิน อยู่ที่นี่มีเรื่องสนุกให้เขาดูได้ทุกวัน ทั้งยังมีของอร่อยให้กิน ดังนั้นเขาจึงอยากปักหลักอยู่ที่บ้านของซู่อ๋องใจจะขาด ดูว่าพวกคนซื่อบื้อพวกนี้จะใช้ชีวิตอย่างพิสดารเพียงใด รู้สึกว่านี่นับเป็นความสุขอย่างหนึ่งในชีวิต แต่ความสุขเช่นนี้ของเขา ฉู่ปาหนิงกลับไม่เห็นด้วย ฉู่ปาหนิงมองสาวใช้บางคนใช้วาทศิลป์ยอกย้อนกุนซือคนหนึ่ง จนพูดไม่ออกด้วยท่าทีนิ่งเฉย ทั้งยังไม่ส่งเสียง ปล่อยให้สาวใช้บางคนที่ใบหน้าอ่อนน้อมเกินใคร แต่แท้ที่จริงใจกล้าบ้าบิ่นพูดจาจิกกัดใครบางคน นี่นับเป็นเรื่องน่าสนุกอย่างหนึ่งเหมือนกัน รอจนเหวินเหลียงดูลูกสุนัขจิ้งจอกสองตัวจนพอใจแล้ว หลู่ชุยจึงหิ้วตะกร้าจากไปอย่างสุขุม เหวินเหลียงรู้สึกขัดใจเล็กน้อย เขามาที่นี่เพื่อกินข้าว และมาดูเรื่องขำขันของท่านอ๋อง ไม่ได้มาเพื่อให้ผู้อื่นหัวเราะเยาะขันตัวเอง แต่วาจาของสาวใช้บางคนกลับจี้แทงใจดำเขา ทำให้เขาหงุดหงิดใจยิ่งนัก แต่นางก็ไม่ได้ทำผิดอะไร เจ้านายของนางยังไม่ว่าอะไร แล้วเขาที่เป็นคนนอกจะตำหนิอะไรสาวใช้คนนั้นได้ ดังนั้นที่สาวใช้คนหนึ่งซื่อบื้อได้ถึงขนาดนี้ ก็เป็นเพราะเจ้านายตามใจและหละหลวมนั่นเอง ทว่าไม่นานเวินเหลียงก็สลัดความหงุดหงิดใจทิ้งไป เพราะอาหารค่ำเตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้ว อาหารค่ำเป็นเนื้อแกะหม้อไฟ เอาไก่ไปตุ๋นจนได้น้ำแกงสีเหลืองใสหม้อหนึ่ง เนื้อแกะที่แล่จนบางเฉียบถูกม้วนเป็นชิ้นๆ ด้านข้างเป็นผักสดประเภทต่างๆ น้ำจิ้มที่ปรุงด้วยพริกป่น แค่เห็นก็ทำให้คนรู้สึกเจริญอาหาร ชาวบ้านทางตอนเหนือกินหม้อไฟอยู่บ่อยๆ ทำแบบนี้ไม่จัดว่ามีอะไรพิเศษ แต่ทั้งสองอาศัยอยู่ในค่ายทหารมานาน เนิ่นนานแล้วที่ไม่ได้กินหม้อไฟแบบนี้ ทั้งสองไม่ต้องให้สาวใช้ปรนนิบัติ คีบเนื้อแกะลงไปลวกด้วยตัวเอง เวินเหลียงกินจนเหงื่อผุดซึมเต็มศีรษะ ชมไม่หยุดว่าอร่อยจริงๆ มือซ้ายมือขวาเคลื่อนไหวพร้อมกัน มือซ้ายคีบเนื้อ มือขวาคีบผัก เขาสามารถใช้ทั้งมือซ้ายและมือขวาได้อย่างคล่องแคล่ว จับตะเกียบได้ด้วยมือทั้งสองข้าง โดยไม่มีความแตกต่าง ของในปากยังกินไม่หมด มือก็จุ่มเนื้อแกะอีกชิ้นลงไปในหม้อแล้ว ฉู่ปาหนิงรังเกียจท่าทางยามกินของอีกฝ่ายที่ไม่น่าดู รู้สึกอยากยกชามเข้าไปนั่งกินกับพระชายาของตนในห้องด้านใน แม้พระชายาของเขาจะกินเก่ง แต่อย่างน้อยก็ยังรักษาท่าทีสำรวมยามอยู่ต่อหน้าผู้อื่น กินข้าวกับนางแล้วรู้สึกดี หลังมื้ออาหารค่ำ เวินเหลียงลูบหน้าท้องที่ป่องออกมาอย่างพึงพอใจ ก่อนจะถูกชูป้าหนิงไล่กลับไป กุนซือเหวินกำหมัดหมายมั่นในใจ ข้าจะต้องกลับมาอีกแน่ ก่อนจากไป เวินเหลียงไปหาอาหนานขอสูตรการต้มนมแพะ เขาจะเอาวิธีการต้มนมแพะกลับไปยังค่ายทหาร ให้พี่น้องในค่ายทหารที่สนิทกันได้ลิ้มรสชาตินี้ด้วย อาหนานคิดว่านี่ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร จึงบอกวิธีกับเขาอย่างใจกว้าง รอจนเวินเหลียงจากไปแล้ว อาหนานยกนมตุ๋นที่ตนยุ่งกับการทดลองทำวันนี้ออกมาด้วยรอยยิ้ม ชูป้าหนิงเห็นแล้วรู้สึกไม่คุ้นเคยอย่างยิ่ง อดไม่ได้ที่จะช้อนตาขึ้นตั้งคำถามกับอาหนาน ท่านอ๋อง นี่เป็นนมตุ๋นฝีมือข้าเอง วันนี้ข้าลองชิมแล้ว รสชาติไม่เลว อาหนานพูดเก้อๆ เนื่องจากทำมาแค่ชุดเดียว จึงไม่อาจทำให้ใต้เท้าเวินดีใจเก้อได้ เมื่อครู่จึงไม่ได้นำออกมา อาหนานคิดในใจ ของที่นางลำบากทำออกมา ใยต้องตกเป็นลาภปากของคนตะกละผู้นั้นด้วย ตราบใดที่นางยังอยู่ นางยืนกรานรังเกียจคนแซ่เหวินที่เป็นต้นเหตุให้เกิดนิทานที่ไม่เล่าไม่ได้ระหว่างท่านอ๋องกับเขา ความจริงอาหนานซื้อแม่วัวกับแม่นมมาไม่ใช่เพื่อดื่มนมบำรุงร่างกายให้แข็งแรงเท่านั้น แต่ยังอยากทำอาหารที่ใช้นมเป็นวัตถุดิบในชาติก่อนด้วย สมัยก่อนไม่มีมลพิษจากอุตสาหกรรม นมวัวกับนมแพะมีประโยชน์สูง สัดส่วนของน้ำน้อย ไขมันเยอะ หอมเข้มข้นเป็นพิเศษ อาหนานคิดถึงขนมหวานเกี่ยวกับนมที่เคยกินในชาติก่อน แล้วเกือบจะน้ำลายหก และนมตุ๋นก็เป็นอาหารที่นางสนใจและจดวิธีทำเอาไว้ วันนี้จึงได้นำออกมาค้นคว้าลองทำดู นมตุ๋นนี้ไม่ว่าฤดูร้อนหรือฤดูหนาว จะกินแบบร้อนหรือแบบเย็นก็ได้ทั้งนั้น รสชาติหวานอร่อยเหมือนกัน อีกทั้งอาหนานยังเพิ่มถั่วแดงเม็ดบัว ลูกเกดไว้ด้านบนของชั้นนมด้วย จากนั้นราดด้วยน้ำขิง ดูแล้วน่ากินจริงๆ ชูป้าหนิงหรือจะไม่รู้อุบายเล็กๆของอาหนาน แต่เขาไม่ได้เปิดโปงนาง เห็นหน้าของอาหนานเต็มไปด้วยคาดหวัง เขาจึงตักกิน สมัยโบราณไม่มีขนมหวานอย่างนมตุ๋น พอฉูปาหนิงได้ชิมก็รู้สึกหยุดตัวเองไม่ได้ อาหนานเองก็เพิ่งรู้วันนี้ว่าที่แท้ฉูปาหนิงชอบของหวานที่กินแล้วให้ความรู้สึกสดชื่น ทุกครั้งเวลาได้กินของอร่อย สีหน้าของเขาจะผ่อนคลาย ดวงตาเหมือนท้องฟ้ายามค่ำคืน ที่ประดับด้วยดวงดาวดานดาษระยิบระยับอ่อนโยน ทำให้นางรู้สึกลุ่มหลงเล็กน้อย กลางดึกยามสามเป็นช่วงเวลาที่ดีในการหลับฝัน แต่สัญญาณเตือนภัยที่ประตูเมืองกลับดังขึ้นกระทันหัน เหมือนเสียงฟ้าร้องที่ดังขึ้นในใจของผู้คน ปลุกคนให้ตื่นจากความฝันและหวาดผวา ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ชาวเมืองถงเฉิงคุ้นเคยกับสัญญาณแบบนี้แล้ว ฉู่ปาหนิงอยู่ในค่ายทหารมาพักหนึ่ง รู้ดีว่าเสียงสัญญาณนี้หมายถึงอะไร เขาผุดลุกขึ้นนั่งทันที สวมเสื้อผ้าอย่างว่องไว เห็นอาหนานลุกขึ้นนั่งด้วยสีหน้าตื่นตระหนก ก็มีเวลาบอกนางเพียงว่า รออยู่ที่บ้าน อย่าออกไปไหนส่งเดช ก่อนจะก้าวเร็วๆออกไป นี่เป็นสัญญาณเตือนภัยจากกองทัพ แสดงว่าข้าศึกมารุกราน ในที่สุดสงครามก็ปะทุขึ้นอีกครั้ง ยามนี้อาหนานยังจะหลับลงได้อย่างไร นางเลิกผ้าห่มลุกขึ้น เท้าเหยียบรองเท้าผ้าฝ้ายส้นนิ่ม คลุมเสื้อบนร่างแล้ววิ่งออกไปทันที สาวใช้ที่อยู่ยามนอกห้อง เห็นนางออกมาก็รีบคว้าเสื้อคลุมกันลมตามไปอย่างเร่งร้อน ลมเหนือเหน็บหนาวนอกประตูพัดโชยมา อาหนานหนาวสั่น กระชับเสื้อบนตัวพลางชะเง้อคอมองออกไปในความมืด ท่ามกลางความมืดสลัว ไหนเลิศจะเห็นเงาของฉู่ป้าหนิงเล่า ไม่นาน เมืองถงเฉิงทั้งเมืองก็จุดไฟสว่างโรจน์ เสียงผู้คนอึกกระทึก เสียงเข่นฆ่าดังมาจากที่ไกลๆ ผสมผสานกับเสียงอาวุธกระทบกัน ฟังดูน่ากลัวอย่างยิ่ง ในค่ำคืนกลางฤดูหนาว อาหนานรู้สึกร้อนใจ นางมาถึงเมืองถงเฉิงเกือบครึ่งเดือนแล้ว ระหว่างนี้ไม่มีสงคราม เงียบสงบจนนางเกือบลืมไปว่าเมืองถงเฉิงเป็นเมืองแนวหน้าสุดของสงคราม ครั้งนี้แม้ฉู่ปาหนิงจะไม่ได้เป็นแม่ทัพหรือกุนซือ แต่เขาเป็นตัวแทนของราชวงศ์ ต้องไปที่แนวหน้าของสนามรบด้วยตัวเองเพื่อเพิ่มขวัญกำลังใจให้ทหาร กล่าวได้ว่าฉู่ปาหนิงต้องเสี่ยงอันตรายไม่น้อยไปกว่าทหารแนวหน้าที่ทำศึกอย่างห้าวหาญเลย อาหนานกังวลใจ ไม่มีอารมณ์จะสนใจสาวใช้และมามาหลายคนที่เบียดออกมาอยู่ข้างกายนาง ในใจเป็นห่วงแต่ฉู่ปาหนิง นางกลัวว่าบุรุษที่เคร่งขรึมและเปี่ยมด้วยความรับผิดชอบอย่างเขาจะวิ่งขึ้นไปบนซุ้มประตูเมือง หากมีธนูลับยิงถูกเขาจะทำอย่างไร พระชายา สงครามคงไม่ยุติลงในช่วงเวลาสั้นๆแน่ กลางคืนอากาศหนาว ท่านกลับเข้าไปข้างในพักผ่อนก่อนเถิดเจ้าค่ะ จางมามาพูดเกลี้ยกล่อม หลู่ชวีกับหลู่หลันก็ช่วยกันเกลี้ยกล่อมอาหนานเช่นกัน อาหนานสูดจมูก หลังจากหนาวจนจามออกมาหลายครั้งจึงตัดสินใจกลับไปรอในห้อง อาหนานอยู่คนเดียวไม่สบายใจ จึงตามหลู่ชุ่ยมาอยู่เป็นเพื่อนด้วย ไม่นานอาหนานก็รู้สึกว่าการให้คนซื่อบื้อผู้นี้มาอยู่เป็นเพื่อน เป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาด เพราะมีเรื่องมากมายให้พูด สาวใช้ซื่อบื้อผู้นี้กลับพูดถึงเรื่องราวก่อนที่นางจะถูกขายตัวมาอยู่ในจวนอัครเสนาบดีตามท้องถนน นางมักได้ยินทหารแก่ที่ปลดเกษียณและกลับบ้านเกิด เล่าเรื่องในสนามรบให้ฟังอยู่บ่อยๆ ดังนั้นหลู่ชุ่ยจึงเล่าเรื่องพวกนั้นให้อาหนานฟังด้วยน้ำเสียงเจื้อยแจ้ว แถมใบหน้ายังไม่เปลี่ยนสี เล่าทั้งเรื่องที่ตัวเองรู้และไม่รู้ออกมาทั้งหมด อาหนานฟังแล้วใบหน้าไร้สีเลือด อยากใช้ผ้าอุดปากสาวใช้ผู้นี้เหลือเกิน สุดท้ายอาหนานเล่าสาวใช้ผู้นี้ออกไปอย่างสุดจะทน ตัวเองนั่งอยู่บนเตียงและใช้ผ้าห่มห่อตัว จ้องแสงตะเกียงภายในห้อง ฟังเสียงลมหนาวข้างนอกพัดหวีดหวิว และเสียงโลหะกระทบกันที่ดังมาตามสายลม หัวใจเต็มไปด้วยความหวาดหวั่นกังวล ครึ่งคืนที่เหลือ อาหนานนอนไม่ค่อยหลับ ท้องฟ้าเพิ่งจะปรากฏแสงจางๆ นางก็สวมเสื้อผ้าลวกๆ และออกจากห้องไปพร้อมขอบตาดำคล้ำ อาหนานคว้าตัวบ่าวคนหนึ่งมาสอบถามสถานการณ์รบข้างนอก บ่าวคนนั้นเองก็ไม่แน่ใจ จึงไม่อาจตอบอาหนานได้ อาหนานขบคิดดูแล้ว จึงตัดสินใจไปจวนว่าการ ผู้ว่าการเหอก็เหมือนชูป้าหนิงที่พอได้ยินสัญญาณเตือนภัย ก็รุดไปยังค่ายทหาร ในจวนว่าการมีเพียงเหอฮูหยินคนเดียว เหอฮูหยินได้ยินว่านางมาก็ออกมาต้อนรับด้วยตัวเอง เห็นอาหนานมีสีหน้าอ่อนล้า คิดดูครู่หนึ่งก็รู้ต้นสายปลายเหตุ พระชายาอย่างร้อนใจเลย บุรุษในต้าฉู่เราเป็นลูกชายที่ดี และวีรบุรุษตัวจริงทั้งนั้น เวลาปกป้องบ้านเมืองและคุ้มครองราษฎร หัวคิ้วไม่ขยับแม้แต่น้อย ไม่ใช่คนที่ชาวหมานจากเป่ยเยี่ยจะรังแกได้ ชาวหมานจากเป่ยเยี่ยกล้ามารุกรานกลางดึก แต่ใช่ว่าพวกเราจะปล่อยให้พวกเขารังแกได้ง่ายๆ ยอมต้องทำให้พวกเขาทิ้งชีวิตไว้ที่นี่อยู่แล้ว เหอฮูหยินกล่าวคำพูดนี้ด้วยเสียงดังกังวานมีพลัง คิ้วตาฉายความเด็ดเดี่ยว ช่างเป็นสตรีที่ห้าวหาญไม่น้อยไปกว่าบุรุษเลยจริงๆ คำพูดของเหอฮูหยินทำให้จิตใจที่ร้อนรนของของอาหนานสงบลงอย่างรวดเร็ว เหอฮูหยินรู้ว่าอาหนานเพิ่งแต่งงานกับซู่อ๋องไม่นาน นับดูแล้วยังอยู่ในช่วงแต่งงานใหม่ๆ ทว่าทั้งสองกลับต้องแยกจากกันแล้ว เรื่องนี้ทำให้เหอฮูหยินคิดถึงเรื่องของตัวเอง อดรู้สึกทอดถอนใจไม่ได้ อีกทั้งอาหนานเพิ่งมาถึงเมืองถงเฉิง ยังไม่เคยเจอสงครามดุเดือด ย่อมต้องคิดฟุ้งซ่าน มิสู้รั้งตัวนางให้อยู่ในจวนว่าการพูดคุยกัน นางจะได้สบายใจขึ้น คิดไม่ถึงว่าบ่าวเพิ่งจะยกน้ำชาเข้ามา ก็ได้ยินบ่าวอีกคนเข้ามารายงานว่า บุตรสาวของแม่ทัพจ้าวถือแส้มาหาที่บ้าน จ้าวฉีวาเป็นสตรีที่เกลียดความชั่วร้ายอย่างยิ่ง ยามนี้ชาวเป่ยเยี่ยมารุกราน นางฝึกวรยุทธ์ตั้งแต่เด็ก ยามนี้จึงอยากจะวิ่งไปเข่นฆ่าทหารของศัตรู และปกป้องชาติบ้านเมืองด้วยตัวเองจริงๆ น่าเสียดายที่ความคิดห้าวหาญและฮึกเหิมต่างๆนานาของแม่นางจ้าว ถูกแม่นมของนางทัดทานไว้ แม่นมของจ้าวฉีวารู้ว่าทุกครั้งเวลาชาวเป่ยเยี่ยมารุกราน และคุณหนูของตนเห็นบิดาต้องรับศึกอย่างยากลำบาก นางมักจะอยากเข้าไปช่วย ตนมิอาจหยุดยั้งได้ ด้วยความจนใจจึงได้แต่ชักจูงจ้าวฉีวามาหาฮูหยินผู้ว่าการ ฮูหยินผู้ว่าการเหลือกตาด้วยกิริยาไม่สุภาพ ทุกครั้งจ้าวฉีวาล้วนเป็นแบบนี้ นางชินชาเสียแล้ว แต่เนื่องจากเป็นบุตรสาวของแม่ทัพจ้าว นางจึงจำต้องเชิญอีกฝ่ายเข้ามา พอจ้าวฉีวาเห็นอาหนานก็โพล่งถามทันใด เอ๊ะ เจ้ามาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร อาหนานจิบชาร้อนอึกหนึ่ง สีหน้าซีดขาวเล็กน้อย แต่จิตใจมั่นคงขึ้นแล้วจึงยิ้มสุภาพตอบว่า ไม่รู้สงครามข้างนอกเป็นอย่างไรบ้าง จิตใจว้าวุ่น จึงมาพูดคุยกับพี่สาวสกุลฉู่ที่นี่ จ้าวฉีวาฟังแล้วราวกับเจอคนรู้ใจ กระโดดมาตรงหน้าอาหนานเอ่ยว่า นั่นสิ เจ้าก็คิดว่าชาวเป่ยเยี่ยชั่วร้ายเกินไปแล้วใช่ไหม อยากจะขับไล่ชาวหมานพวกนั้นออกไปเหมือนกันใช่หรือไม่ ฮึฮึ ข้าก็เหมือนท่าน แต่ท่านพ่อบอกว่าการปกป้องบ้านเมืองเป็นงานของบุรุษ สตรีแค่อยู่บ้านปฏิบัติสามีเลี้ยงดูบุตรให้ดีก็พอ ท่านพ่อก็จริงๆเลย ดูถูกสตรีได้อย่างไร เขาไม่รู้หรือว่าถ้าไม่มีสตรีบุรุษจะมาจากไหน ใช่หรือไม่ เจ้าว่าใช่หรือไม่ อาหนานอยากโห่ร้องแสดงความเห็นด้วยกับความคิดที่สอดคล้องกับคนยุคปัจจุบันของจ้าวฉีวาอย่างยิ่ง แต่ตอนนี้นางคือชายาซู่อ๋อง ไม่ขอมีส่วนเกี่ยวข้องกับประเด็นนี้จะดีกว่า ฮูหยินผู้ว่าการกระแอมเบาๆทีหนึ่ง แม่นางผู้นี้มักจะพูดอะไรโดยไม่คิด ล่วงเกินผู้อื่นโดยไม่ทันระวังและยังไม่รู้เรื่อง ถึงได้สร้างศัตรูเก่งเป็นพิเศษ ชายาซู่อ๋องแม้จะพูดจาตรงไปตรงมา แต่เห็นชัดว่ามีทักษะเยอะกว่ามาก รู้ว่าเรื่องใดควรพูด เรื่องใดไม่ควรพูด แม้จะจี้แทงใจดำผู้อื่นไปบ้าง ก็ช่วยไม่ได้จริงๆ ยามนี้ความคิดจิตใจของจ้าวฉีวาถูกสงครามบนกำแพงเมืองดึงดูดไปหมดแล้ว ไหนเลยจะมีอารมณ์ติดใจกับฐานะของอาหนานอีก แม้ว่าแม่นางผู้นี้จะไม่รู้จักแยกแยะ แต่ไม่ใช่คนเจ้าคิดเจ้าแค้น หลายวันก่อนอาจยังโมโหอาหนานด้วยเรื่องของซู่อ๋อง แต่พอได้สงบสติอารมณ์ไม่กี่วัน เมื่อไม่ได้พบซู่อ๋อง อารมณ์ก็สงบลงแล้ว พอเจอหน้าอาหนานจึงไม่รู้สึกอะไรอีก ตอนนี้พอได้ฟังคำพูดของอาหนาน อิงตามความเข้าใจของตัวเอง จึงรู้สึกว่าอาหนานห่วงใยสงครามข้างนอกเหมือนกับตน ด้วยความดีใจจึงอดไม่ได้ที่จะจับมืออาหนานบอกเล่าความคิดของตัวเองออกมาไม่หยุด พอเจ้าฉีวาระบายความเสียใจที่ตัวเองเกิดเป็นสตรีไม่อาจเข้าสู่สนามรบได้ จู่ๆก็พูดกับอาหนานว่า เจ้าว่าถ้าข้าสวมชุดทหารขึ้นไปเข่นฆ่าศัตรูบนกำแพงเมือง ท่านพ่อจะตกลงหรือไม่ อาหนานเหงื่อตก แม่นางผู้นี้ทั้งใจกล้าและโง่เขลาจริงๆ เหอฮูหยินทนฟังต่อไปไม่ได้ในที่สุดเอ่ยว่า แม่นางเจ้า เจ้าเป็นสตรีที่ยังไม่ออกเรือน สำรวมตัวเองหน่อยดีกว่า ดาบกระบี่ในสนามรบไร้ตา เชื่อว่าแม่ทัพเจ้าเองก็ปรารถนาให้เจ้าปลอดภัย ดูเหมือนเจ้าฉีวาจะเคารพเหอฮูหยินอยู่บ้าง เห็นอีกฝ่ายมีท่าทีแข็งกร้าว จึงได้แต่ทำปากยื่น ลูบแส้สีแดงตรงเอว และเดินวนรอบบ้าน ทำเอาองครักษ์ที่เฝ้าอยู่นอกประตูกังวลว่าคุณหนูใหญ่ผู้นี้จะหวดแส้ใส่พวกเขา ใช้พวกเขาเป็นเป้าในการฝึกแส้ของตัวเองเพื่อระบายพละกำลังที่เยอะเกินไปหรือไม่ อาหนานนั่งอยู่ครู่หนึ่ง เห็นเหอฮูหยินต้องรับมือกับพวกคลั่งสงคราม บางคนที่กำลังวู่วามก็เหนื่อยมากแล้ว จึงขอตัวกลับไปอย่างรู้กาลเทศะ เหอฮูหยินถูกเจ้าฉีวาก่อกวนจนปวดหัวเล็กน้อย จึงไม่รั้งตัวอาหนานไว้อีก ให้คนพานางกลับไปส่งที่จวนอย่างปลอดภัย อาหนานจิตใจว้าวุ่นตลอดทั้งวัน จวบจนฟ้ามืดก็ยังไม่เห็นฉู่ปาหนิงกลับมา เห็นได้ว่าสงครามครั้งนี้ดุเดือดเพียงใด แต่ที่ทำให้นางรู้สึกสบายใจคือ ไม่ได้ยินข่าวร้ายอะไร แม้จะเดินไปบนถนน นอกจากผู้คนบนถนนน้อยลงกว่าปกติ ก็ไม่มีอะไรต่างไปจากเดิม เห็นได้ชัดว่าชาวบ้านในเมืองถงเฉิงชินเสียแล้ว สงครามครั้งนี้ไม่ได้ทำให้วิถีชีวิตของพวกเขาเปลี่ยนแปลงไป ตอนกลางคืน ฉู่ปาหนิงให้มู่หยวนกลับมาบอกอาหนานว่าเขาไม่กลับมา อาหนานผิดหวังเล็กน้อย แต่พอได้ยินมู่หยวนบอกว่าท่านอ๋องปลอดภัยดีทุกอย่าง ใบหน้าที่ตึงเครียดมาตลอดทั้งวันก็เผยรอยยิ้มมาในที่สุด มู่หยวนจากไปอย่างรวดเร็ว ก่อนจากไปอาหนานให้มู่หยวนนำขนมรสอ่อนที่มามาในจวนทำกลับไปส่วนหนึ่งด้วย นางกังวลว่าสงครามที่เคร่งเครียดจะทำให้ฉู่ปาหนิงที่มีความรับผิดชอบสูง ไม่มีเวลากินอาหาร หากหิวจนเป็นโรคกระเพาะแล้วจะแย่ สงครามยืดเยื้ออยู่สิบกว่าวัน อีกไม่นานหิมะจะตกแล้ว ชาวเป่ยเย่กลับเหมือนไม่รู้สึกถึงความเหนื่อยล้าและความเหน็บหนาว มาก่อกวนทุกวัน หลายวันมานี้กองทัพของสองฝ่ายปะทะกันหลายครั้ง มีทั้งแพ้และชนะ วันนี้อาหนานอุ้มลูกสุนัขจิ้งจอกสองตัวนั่งเหม่ออยู่บนเตียงเตาอีกแล้ว หิมะเพิ่งตกลงมา อากาศหนาวเย็น จึงได้แต่แต่งตัวเหมือนหมีแพนด้าและผิงไฟอยู่แต่ในบ้าน หลายวันมานี้ สิ่งที่ทำให้อาหนานยุ่งยากใจคือ เจ้าฉีวามาคุยกับนางที่บ้านทุกวัน เนื้อหาที่คุยไม่พ้นเรื่องสงครามข้างนอก ตอนนี้อาหนานเข้าใจแล้ว แม่นางผู้นี้ไม่เหมือนใครจริงๆ เรื่องการแต่งงานของตัวเองยังไม่ทำให้แม่นางเจ้าใส่ใจได้เท่าเรื่องสงครามข้างนอก หากแม่นางผู้นี้เป็นบุรุษ สิ่งที่พูดคงเป็นเรื่องปกติธรรมดา แต่แม่นางเจ้าเป็นสตรี แถมยังเป็นคุณหนูในห้องหับที่ยังไม่ออกเรือน พูดมากไปก็มีแต่ทำให้คนทอดถอนใจว่านางเกิดมาผิดเพศแล้วจริงๆ ตั้งแต่เจ้าฉีวาเข้าใจเจตนาของอาหนานผิด นางก็เห็นอาหนานเป็นคนรู้ใจ บอกความคิดเห็นของตนที่มีต่อสงคราม รวมถึงความใฝ่ฝัน อยากขึ้นไปเข่นฆ่าทหารของศัตรูบนกำแพงเมือง ให้อาหนานฟังทั้งหมด อาหนานได้ข้อสรุปอย่างหนึ่งว่า แม่นางผู้นี้เป็นพวกคลั่งสงครามอย่างรุนแรง หากมีชีวิตอยู่ในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง นางจะต้องเป็นฮิตเลอร์เวอร์ชันสตรีแน่นอน อาหนานฟังมากเข้าก็รู้สึกเบื่อ วิธีที่นางใช้กับเจ้าฉีวาคือ ฟังไปพลางโน้มน้าวให้อีกฝ่ายดื่มชาไปพลาง รอจนแม่นางผู้นี้ดื่มชาจนเต็มท้องก็จะปิดปากไปเอง จากนั้นกุมท้องกลับบ้านไปย่อยน้ำชาและเข้าห้องส้วม ระหว่างคิด สาวใช้เลิกม่านเข้ามาบอกนางว่า แม่นางเจ้ามาอีกแล้ว เจ้าฉีวายังคงสวมชุดสีแดงเข้มตัวเดิม เอวพันแส้สีแดงไว้ เหมือนเปลวเพลิงร้อนแรงที่ห่อพัดเข้ามาในห้องกลางฤดูหนาว หนาวจัง หนาวจัง หลู่ช่วย ข้าขอชาร้อนหน่อย เจ้าฉีวาย่ำเท้าไปมา นั่งลงบนเตียงเตาอย่างไม่เกรงใจ พลางสั่งให้หลู่ช่วยยกชาร้อนเข้ามา หลู่ช่วยรับคำเสียงใส ไปชงชาร้อนอย่างคล่องแคล่ว และยกออกมาพลางยิ้มพูด คุณหนูเจ้า ฤดูหนาวดื่มชาช่วยให้ร่างกายอบอุ่นก็จริง แต่ดื่มมากไปก็ไม่ดี น้ำจะสะสมอยู่ในร่างกายได้ง่ายนะเจ้าคะ เจ้าฉีวาฟังแล้วพลันคิดถึงครั้งที่สองตอนพบชายาสู้อ๋อง นางถูกสาวใช้คนนี้ หลอกล่อให้ดื่มน้ำชาจนเต็มท้อง สุดท้ายถูกชายาสู้อ๋องชวนคุยไปยิ้มแย้มไป ทำให้นางดื่มชามากไปจนท้องอืด ได้แต่กลับไปหาหมอด้วยความขายหน้า เจ้าฉีวาตวัดสายตาใส่หลู่ช่วยอย่างขุ่นเคือง หันไปพูดกับอาหนานว่า อาหนาน เจ้าว่าสงครามครั้งนี้จะยุติลงเมื่อไหร่ ท่านพ่อไม่รู้คิดอย่างไร ไม่ให้คนส่งข่าวในกองทัพกลับมาแม้แต่น้อย อาหนานลูบหัวสุนัขจิ้งจอก เรื่องนี้ข้าไม่รู้หรอก หากชาวเป่ยเยี่ยถอนทัพกลับไป ย่อมต้องมีข่าวคราวส่งกลับมาแน่ เจ้าฉีวาฟังแล้วความคิดก็โลดแล่นอีกครั้ง ทำท่าจะเคลื่อนไหว เจ้าฉีวาเหลือบมองอาหนานแวบหนึ่ง เห็นนางอุ้มสัตว์เลี้ยงสองตัวขดอยู่ในเสื้อคลุมขนสัตว์ เหมือนคุณหนูในตระกูลขุนนางทั่วไป ดูบอบบางและขลาดกลัว แม้ในใจจะสงสัยในความอ่อนแอของอาหนาน แต่นางปักใจเชื่อแล้วว่าอาหนานเป็นคนที่มีความคิดเห็นตรงกับนาง จึงอดไม่ได้ที่จะเล่าความตั้งใจของตัวเองให้อาหนานฟัง สุดท้ายเจ้าฉีวาพูดกับอาหนานอย่างจริงจัง อาหนาน ถ้าพรุ่งนี้ชาวเป่ยเยี่ยยังกล้ามาลุกรานอีก ข้าต้องขึ้นไปบนกำแพงเมืองสั่งสอนพวกมันแน่ ฮึฮึ ข้าจะบอกให้ว่าข้าสั่งให้เซียวรี่ไปเอาเครื่องแบบทหารของต้าฉู่มาให้แล้ว รอแค่ถึงวันพรุ่งนี้เท่านั้น เจ้าฉีวากำหมัดแน่น ท่าทางเด็ดเดี่ยวแน่วแน่ในปณิธานของตน อาหนานแทบจะสำลัก เห็นสีหน้ายืนกรานของแม่นางผู้นี้แล้ว อาหนานรู้สึกปวดหัวแทนแม่ทัพเจ้าจริงๆ เจ้าเด็กที่ซุกซน เจ้าลืมไปแล้วหรือว่าตัวเองเป็นสตรี เจ้าทำแบบนี้บุรุษที่ไหนจะกล้าแต่งงานกับเจ้า อาหนานไม่อยากเป็นคนที่รู้เรื่องแล้วไม่แจ้ง หลังจากเจ้าชีวาดื่มน้ำชาจนแน่นท้องแล้วกลับไปแล้ว นางรีบสั่งให้คนไปหาแม่นมของเจ้าชีวาที่จวนแม่ทัพ และให้อีกฝ่ายคิดหาหนทางเฝ้าคุณหนูของตัวเองไว้ หาไม่พรุ่งนี้ในสนามรบ อาจมีสตรีที่ปลอมตัวเป็นชายถือแส้ออกไปสู้กับข้าศึกได้ เจ้าชีวาจากไปไม่นาน จางมามาก็เข้ามาด้วยสีหน้ายินดี ท่านอ๋องกลับมาแล้ว อาหนานฟังแล้วตาเป็นประกาย โยนลูกสุนัขจิ้งจอกสองตัวนั้นลงในตะกร้า และรีบลงจากเตียงเตาสวมรองเท้า ก่อนจะวิ่งออกไปข้างนอก โดยไม่สวมเสื้อผ้าเพิ่มอีกชั้น ในที่สุด ท่านอ๋องของนางที่จากบ้านไปสิบกว่าวันก็กลับมาแล้ว